สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อช่วงนี้ งานรัดตัวครับ เช้ายันค่ำ เดี๋ยวพื้นที่นี้ก็เดี๋ยวจะ วิ่งคนาแล้วก็ ถ่ายบ้างแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้วิ่งคนาหน่อย ข้างเดียวนะครับ อ่าสุดหล่อไปติดตู้แอร์นะครับดังใจนึกเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะรายงาน ให้เป็นระยะระยะนะครับตอนนี้กำลังไปติดอยู่ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่นะครับจะนำเสนออ่า ดังใจนึกนะครับอยากได้ นี่เจ้าของนาก็รีบนะครับจะทำนาโยนข้าวราคาอย่างนี้ เขาก็กลัวน้ำท่วมด้วยนะครับประมาณเลยพฤษภานี่ท่วมแล้วอยู่แถวแถวนี่อะไรเนี่ย แถว ทะล่อแล้วนะครับ ติดกับปากทาง ด้านขวามือเรามีร่องน้ำนะครับ นี่แถวนี้ท่วมหมดนะครับปีหนึ่งก็ได้ประมาณสองครั้ง ไม่เน้นสวยงามนะครับ เอาความเร็วเข้าว่า ก็จะวิ่งไปสองตอนนะครับ ไม่รู้ว่าคันนี้เขาจะทำเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า แต่วิ่งคนาด้านซ้ายมือเรานะครับเป็นแบบข้างเดียวนะครับ อากาศจะครึ้มๆหน่อยนะครับ คล้ายๆมีหมอก ร้อนเอาๆอย่างก็ฝนจะตกยังไงเนี่ยฤดูกาลแปรผันซะแล้ว ก็มีแดดส่องบางๆนะครับแต่ว่าร้อน ครึ้มๆมีหมอกยังไงก็ไม่รู้ บริเวณที่เราทำงานนี่ยี่สิบสามไร่นะครับ เป็นนาเช่า เนี่ยลุงนี่ ก็สิบ สิบเท่าไหร่นะลุงนะสิบสิบเกียน
สิบไร่เกียง
อ๋อค่าเช่านะครับสิบไร่เกียน เป็นค่าเช่า ไม่รู้ถ้าคิดเป็นเออเป็นไร่ไม่รู้ไร่เท่าไหร่ สิบไร่เกียนนะครับค่าเช่ามาวิ่งคนาให้เขานะครับ ก็เตรียมพื้นที่ให้ลุงแกหน่อย ด้วยความรวดเร็วว่องไว เขาจะทำข้าวไรเบอรี่นะครับท่านผู้ชม เพราะเป็นข้าวนาปังข้าวอะไรนี่ ราคาจะไม่ดีนะครับอันนี้ก็ เขาประกันราคาให้ด้วยก็เลยจะทำไรเบอรี่นะครับ โอ้โหมีรอยถุงปุ๋ยอุดรูรั่วนะครับนี่จะเจอประจำ แย่ข้าวขนาดนี้ราคาสุดยอดเลย หกพันนิดๆบางทีติดเขียวมีสิ่งเจือปนก็ ห้าพันแปด ห้าพันหกยังมีนะครับ ถ้าข้าวมีสิ่งเจือปนค่าความชื้นไม่ได้ ช่วงนี้เราก็ออกงานทุกวันนะครับ เพราะลุยคันเดียวด้วย ด้านบนมันแข็งนะครับแต่ข้างล่างวิ่งลึกไป จะเป็นดินเหนียว แต่ต้องให้สับปนก่อน วิ่งปนๆหน่อยครับเหยียบแน่นๆ ตอนนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับวิ่งประกบแล้ว นี่เจ้าของนาไล่เก็บ ถุงปุ๋ยที่ อุดรูรั่วนะครับ เที่ยวที่สองครับถอยหลังมาวิ่งสาดดินเข้าหาของเก่า เช่นเดิมนะครับ อ่าอย่างนี้ค่อนข้างจะปนหน่อยเพราะเราวิ่งสับหลายเที่ยว ขากลับก็ถอยเหยียบมาด้วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มการ เตรียมพื้นที่จะทำนานี่ก็เจ้าของนานี่จ้างทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่วิ่งคันนา ปรับพื้นที่ หว่านปักดำฉีดยาหว่านปุ๋ย ยันเกี่ยวเลยนะครับ จ้างทุกขั้นตอน แล้วเหลือไหมเนี่ย
ก็พอได้
อ๋อ แต่ได้ไม่เยอะ ทำพื้นเดียวเหรอ
แค่นี้นะ
อ๋อทำแค่ยี่สิบสามไร่เนี่ยนะ อ๋อ
ที่ไหนเราทำได้เราก็ทำ
อืม ทำคนเดียวเลย
นี่เดี๋ยวมีคนมี ไอ้นั่นมันยังไม่มา ช่วย
คิดว่าไม่มีมีคิดว่ามีลูกหลานมาช่วย
นี่ทำงานกันหมด
อ๋อสองคนตายาย โอ้โห นี่ลุงทำสองคนตายายนะครับยี่สิบสามไร่ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่เหลือแต่เหลือไม่เยอะ <laughs> พอใช้นี่ ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สองสามปีแล้วเนี่ย
พื้นนี้นะอ๋อ แต่เหลือทุกคราวใช่ไหม อ๋อเหลือมากเหลือน้อยแต่ก็เหลือ แล้วแล้วแล้วเป็นหนี้ไหม
ผมที่เขาก็ท้อ
โอ้โหเป็นอีก อ้าวอย่าหยุดยั้งในการเป็นหนี้ครับ <laughs> เออเสียมารยาทมากถามได้ยังไงว่าเป็นหนี้หรือเปล่าต้องถามว่ามากหรือน้อย <laughs> เออเป็นหนี้ธกสเอา ดีเป็นเป็นธกสดีกว่าเป็นรายวันนิดนึง <laughs> แต่เป็นรายวันแล้วจะร้อง อ่าใกล้เคียงนะครับเริ่มวิ่งประกบหลายเที่ยวแล้วให้เหยียบแน่นๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ รั่วก็ลงรางตรงนี้ครับซ้ายมือเรานี่ เป็นหนี้ก็ดีอย่างนะครับ ตายยาก <laughs> เอาทำกันไปครับสู้ชีวิต อย่าใช้ใบหน้าเก็บหัวคันหน่อยนะครับ จานก้อนมาเริ่มเลยจานรั่วแน่ๆนะมั้งอย่างนี้ ตอนแรกเขามาไถมันเป็นดินเหนียวนะครับก็เลยเป็นก้อนแบบนี้ครับก้อนใหญ่ๆไล่เหยียบ มุมคันนะครับ แล้วก็หัวคันที่เราใช้ใบด้านหน้าดันดินมาเมื่อสักครู่นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีรถใหญ่นะครับมีแต่รถ ตระกูลส้มรถเล็กนะครับ เอาแหล่งน้ำที่เขาใช้ทำนานี่เขาเอามาจาก ไอ้อะไรแค่สูบสูบไฟฟ้า สูบน้ำไฟฟ้านะครับจากแม่น้ำน่านมา เรียกน้ำไฟฟ้านะครับ สูบมาแล้วก็มาถึงก็เปิดได้เลย อัตราค่าเสียค่าน้ำนะครับก็ร้อยห้าสิบต่อไร่ต่อคราวนะครับ เพราะแหล่งน้ำธรรมชาติไม่มีนะครับ
ไม่ใส่ลงของ ไปถึงทะโลเลยนะ
อ่า ของนี่เหรอถึงทะเลาะ
เนี่ยของพลังงานไฟฟ้านู้นเลย
อ๋อ
สุดท้ายจะไม่เลย
ตอนนี้ความสูงยังไม่ได้นะครับก็อาจจะได้เที่ยวนี้แหละ น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ ดินมันป่นมันบังคับรถยาก ป่นมั่งแข็งมั่งปนกันไปนะครับ นี่เห็นเป็นแผ่นนะครับถ้าว่าเราวิ่งลึกไปกว่านี้ก็จะเป็นดินเหนียว ที่รถมันอืดๆแบบนั้นนะครับดินเหนียวมั่งดินป่นมั่ง เจ้าของที่ก็ไปเดินสำรวจนะครับเพราะว่า มันรั่วบ่อย ยิ่งแน่นยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ โอ้โหก็ใช้น้ำไฟฟ้าซะด้วย เดี๋ยววิ่งให้สูงๆแล้วก็ไล่เหยียบให้แน่นเลยนะครับไล่ตั้งแต่ชายคันลงไปเลยขึ้นไปเลย ยันหัวคันนะครับเหยียบให้แน่นๆเลย ว่า มันรั่วบ่อยเหลือเกิน อ่ะเราอยู่ในพื้นพื้นที่นี้คันเดียวด้วยจานโบ้เรา จะอืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเจอดินเหนียวแล้วครับช่วงนี้นั่นไงครับ จะมีพันผาน มามาด้านบนนี่ ถ้าเราวิ่งหลายเที่ยวแล้วใช้ความเร็วมันจะ พันผานนะครับดินเหนียว ก็เดี๋ยวไล่เหยียบให้แน่นๆนะครับ แล้วก็วิ่งตัดข้างคัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการทำงานของเรา ไว้ไว้พบกันโอกาสหน้าแล้วกันเนาะสวัสดีครับ